สวัสดี <laughs> สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูพบกับน้อง Oulongxan ตอนนี้น้องอูกับแม่กำลังที่ไปตลาดเนาะแต่ว่ามาเปิดคลิปอยู่น้ำซานเนาะเอาบรรยากาศน้ำซานมาให้ทุกคนเบิ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงแลงเนาะทุกคนเบิ่งนี่คุณ เด็กน้อยมาอาบน้ำเต็มเลย อันนี้มันก็มาล้างรถเนาะมาล้างรถล้างรางอาบน้ำซักเครื่องอะไร
เต็ม
มื้อนี้ วันที่ 9ที่มีงานดองคู่น้องอูเนาะแล้วน้องอูก็ต้องได้แบบตัดชุดใหม่อะนะเพราะว่าอัน งานดองหมู่ทั้งทีเนาะทุกคนบ่ตัดก็คือสิโพดเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยแบบสิไปตัดเสื้อใหม่เนาะแล้วก็พาแม่จันไปซื้อเสื้อใหม่เนาะน้องอูได้เป็นคนซื้อให้ <laughs> แม่ว่าแม่อยากได้เสื้อใหม่เพราะว่าแม่ก็บ่ได้ซื้อดนละบ่ได้ออกงานดนละน้องอูก็บ่ได้ซื้อเสื้อใหม่โดนดนละบ่ได้ตัดชุดใหม่ดนละเนาะนี่วันนี้ก็สิลอง ไปตัดชุดใหม่เนาะแต่ว่าก็สิไปซื้อตัวที่ราคาบ่แพงกว่าเดิมแต่แบบเอาราคาที่มันพอนุ่งได้ใส่ได้นะเราไปเบิ่งราคาอันซิ้นไหมนำกันเนาะว่าราคาเท่าใดแต่ว่าน้องอู้ว่าสิเอาเป็นไหมทิพย์ไหมไทยหั้นนะมาตัดเฮ็ดเป็นทรงประยุกต์แบบทรงลาวจะบ่ได้เอาเป็นไหมลาวแต่ว่าอีแม่สิเอาเสื้อแบบไหมลาวเนาะเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้แบบเดอสิงามบ่แต่ว่าน้องอู้หั้นเป้าหมายก็คือสิไปเอาชุดสีแดงเด้อทุกคนไปแม่ไปเจอกันอยู่ตลาดเลย อันนี้เป็นแม่จันเนาะแม่จันจับกล้องให้หุ่นเบิ่งเด็กน้อยอาบน้ำทุกคน อันนี้อะเด็กน้อยอาบน้ำเมื่อได้หัน เบิ่งอาบน้ำแซ่บๆแซ่บๆพุ่น
แม่ลงมาแล้ว
ตอนนี้นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนพุ่นเบิ่งคนอาบน้ำอยู่น้ำซานเต็มเลยพุ่น <laughs> เป็นตาม่วนขนาดนั้นไหมเนาะ ไปเอาไปตลาดบัดนี้นะ
บาย
ไปรถจอดไว้นี่ <laughs> อันนี้เป็นรถน้องอูเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดฮานสิ้นใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวน้องอูอยากได้แพรแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เนาะจะเป็นไหมทิพย์นะไหมไทยนะแต่ว่าเรามาตัดเป็นสิ้นลาวนะทุกคน น้องอูอยากได้สีนี้แต่ว่า มันบ่ มีแพรเสื้อมันมีแต่แพรซิ้นแต่แบบแพรเสื้อต้องได้สั่งมาอีก
สร้างมันสิทันบ่เนาะ
ทันอยู่ติมือหนึ่งสองมือก็ได้ อีเหี้ยเสือสีแดงเอาสีเดียวเขาคือหุ่มมักซื้อมักสีนี้ อันนี้สีแดง อันนี้สีแดงเอา สีนี้งาม
ลูกเอาเรียบซื้อลูกไว้แม่
แม่ว่า
สีแดงไปก่อนบ่
สีแดงงามก่อน
ไปเสือก
อืมแม่เท่าไหร่ก่อน
ตอนหนึ่ง65
ตอนนึง65
ตอนหนึ่ง2 เมตร
อันนี้มันเป็นไหมอ่ะเด้อ ไหมอินเดีย
เป็นไหมอะนะไหมอย่างวะไหมอย่างเชียงขวางนี่นะ เป็นไหมคือจะคล้ายๆคือไหมลาบแต่ว่าไหมเป็นแบบนี้ค่ะนะ
แล้วมัน
มันจะคล้ายคือแบบนี้แต่ว่ามันคือว่าเขาจะ
อัน
ตั้มมันหนากว่านี้
มันสิขายเป็นตอนเลย 65โอ
เออขายเป็นตอนเลย้ 2 เมตร
มันเอาว่าอยากได้เพตัวที่แบบคือมันเลยนะ ของมัน
ครบสีนะเด้
ครบสี่นาง
อืมครบสี เนี่ย เดี๋ยวเลือกตัวหลายๆอันนี้ก่อนมันมีหลายตัวอยู่ คนขายพวกนี้เขาเอา
นี่เขาสีแดงนี่ว่ะ
สีแดงนี่ก็งาม
หรือสีนี้
เอ้ยพี่ไผ่อยากได้สิ้นไหมลาบไหมอย่างมาเบิ้งนำนะหลาย
อืม
แต่ตัวนี้ได้สร้างเอา เลื่อน
อืม
ครบสี
สมมุติว่าสั่งนี่มื้อใดได้
ค่อยได้ <laughs>
สร้างนี่พูดอะไร
มืออื่นมือฮือ อีก2 มื้อก็ฮอด
ฝากอย่างมานี่อุ้งอรุณ
พวกงานรุ่นแล้วก็ว่า อนุสิทธิ์ก็ได้ เขาแจ้งค่าเคยไว้ละอันได้โอนให้เขาละวันนี้อันเขาเจ้าจึงอันโอนมาให้ราคาฝากเครื่องแล้วน้องไปเอาเครื่องแล้วจึงใจค่ะนะแต่ก็บ่เกิน20,000ดอกค่าเครื่องมีแต่10,000
ไอ้ ใหญ่ อ๋อตี้12ตี้แต่น้อยๆสิ
12,000 อืม คันหุ่งอรุณนะ
อีไม่ว่าสีเดืองงาม
คันอันนะ คันอนุสิทธิ์ละบ่ฮอดมีแต่6,500
เอาอนุชิตเอาเลยกันอนุชิตถึกนะ
อนุสิทธิ์6,000 7,000พอ10,000 อนุสิทธิ์อยู่ไกลนี่
บอกว่าอนุชิตถึกกว่านั้นน่ะ
ถือเอ้ยอนุสิทธิ์น่ะเอ้ยจะสร้างสิ้นให้สิ้นใหม่ให้เขาเจ้า
โอ้
ส่งผืนมามื้อนี้
แม้ว่าสีเดืองงาม
แต่เอ้ยสร้างหุ่งอรุณ
อันนี้มันบ่เป็นสีแดงเด้อันนี้เนาะ
22,000 อันนี้สีแดงแต่อยู่ในซื่อๆมันมืดซื่อๆดูสีแดง
แดงว่ะ เออมาพี่ดู
แดงแต่แดงซ้ำ
แดงก้ำอันนี้นะ
แดงเก้า
แดงก้ำ
คันใจ
ตัดแล้วมันก็น่าจะเข้าติเนาะ
ตัดแล้วมันก็งาม
<laughs>
เอาสีไข่ท่านบอกแจ้งดี
ลูกเอาเสื้อตัวเองเบิ่งดู
เสื้อตัวเองก็ใส่ได้เสื้อมันก็นุ่งเครื่องเนอะนี่
ลูกขาวเอาสีไข่นี่มันหุ่งดี ไปเมื่อคืน
แต่ว่าดอกมันสีแดงว่าซั่นเด
น้องสีแดงวะ
้
อืมดองเขาสีแดง
เออน้องสีแดงก็เอาสีแดงฮะ
แต่เฮาเขารักสีนี้เฮา <laughs> แต่ดองพัดสีนี้
เออคันดงสีแดงก็เอาสีแดงกัน
อ่ะสิตัวนี้ลูกบ่มักว่าลายนี้งามก่อนละบ่นี่นะ
แบบนี้มันวะ แบบนี้แบบนี้มา
บ่เอาบ่บ่
ฮะ
สีแดงก็เอาตัวนี้ตัวนี้ก็งามอยู่เด้
บ่เอาบ่มัก
อืมงามตีนเด้ บ่มักเออมักอันสีนั้นบ่คันมักน่ะ เออเอาตัวเด้อก็เอา
เอาแก้วเดี๋ยวนี้เอ้ย
แล้วเอาตัวนี้ก็ได้75ให้
เดี๋ยว15แล้วก็ไล่เพเฮาเอาว่าเอาเบอร์เอ้ยไว้แล้ว อันเครื่องมาแล้วส่งให้น้องน้องไปเอาเครื่องเครื่องไปเอาที่
เออแบบนี้แต่สีแดงนี่เนาะ
เออเอาแม่สีแดงอีแม่ว่าสีแดงนี่บ่แม่ แดงมันก็ต้องแดงนี่บ่วะ
สีแดงนี่เข้ากับ แดงกับแดงแบบนี้ไอ้ แดงแบบนี้หรือว่าเอาแบบนี้มา
บ่แม่แบบนี้วะ
อืมแดงก็ต้องแดงแบบนี้แหละ
ทายมานี่
อะ
เดี๋ยวไปทายเบิ่งก่อน แดงมีสองแดงโอเค แดงแบบนี้เลย
มันแดงหมดเลยวะ
แสดงแบบนี้เดี๋ยวไปสาวตัวนี้ให้
หลังจากซื้อซินในน้องอูแล้วมานี่มาซอกซื้อเสื้อใหม่ให้แม่จัน คือห้อมเนี่ยเสื้อใหม่เนาะ อันนี้เป็นสุดมงอันนี้เป็นตลาดใหม่ Oulongxan เด้อเป็นตลาดที่เขาเจ้าขายเสื้อผ้าโอ้แม่กูคลิกมาซื้อใส่คอตามมานี่เนาะ
อืม
อืม ซื้อว่าแม่
นั่นน่ะ
ฮะ
ฮ้านเด้อ
ซอกเสื้อไหม
ซอกเสื้อใหม่ อ๋ออันนี้เป็นสุดมงประยุกต์
แต่ฮ้อนนี่อยู่เนาะ
ฮะ เมื่อเอามาเป็นหอมเด้อว่ะ
เนาะ
อืม บ่มีอะแม่
ซอกเสื้อไหมมีบ่
ฮ้านเด้อว่ะแม่
เสื้อบ่
ไปทางนี้ดู ยะเอานี่ ยะเอานี่ มีแต่เสื้อเป็นแบบ
อืมเสื้อไหมนะ
แต่บ่มีเสื้อใหม่
อืม
เฮ้ยไม่มีจริงๆด้วย อุ้ย
ฮ้านตัวนี้ฮ้าน
อันนี้มีแต่ซิ้นอันนี้
โอ้ยซอกเสื้อไหมมีบ่ ฮะ
ฮ้านเด้อมี
แต่ฮันเอ ปิดบ่มีแต่ฮันน้องสาวอีกนั่นแหละมี
ปิด
ปิดบ่
ปิดอีกบ่ฮู้ อันนั้นก็บ่มีว่ะ
อยู่ทางใด อยู่ทางใด
เออนี่แม่นี่แม่แม่
ฮะ
นี่ดิ ให้มีสองตัว
<laughs> มีสองตัว
<laughs> อยากเบิ่งเสื้อใหม่ คือมีน้อยโตแท้น้อ
อยากได้สอง
ยังแต่สองตัว
บ่เข้าเสื้อบ่เข้าซิ้นแม่
อืมเขา
เหยาทางนี้ดู
บ่เข้าสิน
<laughs> มีบ่มีเสื้อใหม่ บ่ค่อยได้ขายติเพิ่นเลยบ่ค่อยเอามา
ไปโซ่จุ่มหายกับผู้เป็น เพื่อละไหนเพื่อละแสน ลูกก็ว่าเต็ก เออเอา
เสื้อไหมอันนี้แม่นอัน เขาตัดติหรือว่าขายอันนี้
ขาย
โอ
ขาย
้
โอ้ฮิ
<laughs> ดองอ่ะ
ซื้อไปดอง
ดองที่ไหน
ดองไทบ้าน
คนม่วงอ่ะ
โดย แม่ว่าซี่นั่นน่ะแม่
ไปงานเยอะ
ฮะ
ไปงานเยอะมา
งานเยอะว่ะ100บัตร200 300ก็สิเยอะแหละเนาะ <laughs> แต่เดียวแม่สีนี้เอาแม่หรือสีนี้
เบอร์เท่าไหร่นะ
บ่เยอะกว่าตัวเพลง
เบอร์เขาเดี๋ยว36
เป็น38กับ
ยับเข้าเอาบ่
ตัวสีกลมมัน38
อืม
ตัวสีอันออดสีที่เท่า32
32
แล้วซา32
36เป็นมองใด
เสียซีเสื้อเหรอ
บ่38มันก็บ่ได้เยอะปานเด้อก็จะลองเบิ่ง
อ่ะ
แม่เพราะว่า
ไปเตะต่อโรงแรมเหรอ
เป็นบางเบอร์น่ะว่าที่จะไปบางเบอร์น้อยบางเบอร์เยอะมันก็ตัด
อืม
พื้นเท่าไหร่อันนี้
อืม
150,000
ได้
อันนี้เป็นเสื้อใหม่ที่ตัด
ลงเลย บ่ได้แต่ส้มบ่
สิได้เสื้ออยู่บ่เฮามื้อนี้แม่
เอาโอ้แต่เจ๊คือเอาแท้หัวโหลด
น่าจะบ่ได้
น่าจะบ่ได้
เบิ่งจากแล้ว
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้เป็นสีอ้ย่างนี้นะครับ
โอ เมื่อบ้านบ้านใหญ่
อันนี้วะ
เออ
เขียว
สีเขียว
เที่ยว
สิ้นอีแม่มันยังออกสีอัน
โทรหาแซ่บบ่ครับ
สีกรม
สีกลม
สีกลมมันก็เอาสีกลมตัวนั้นแหละบ่ตัวนั้นก็สีกลม
ดำ ดำบ่แม่นดำ
เสียสิ้นเพื่อบ้านเลยบ่
เป็นนุ่งเสื้อจีนตัวนั้นไปสีใดอันนั้น
ก็ได้
แม่ซื้ออยู่อันตลาดอันซื้ออยู่อันบุญธาตุปีนั้นบ่ได้นุ่งจักเทื่อเลย
ก็ได้
แขกไล่บ่อยู่โรงแรม
แต่มันเป็นอัน
สีเด้อ
เอ้ามันเป็นสีแดงแต่มันเป็นมันหน้าเสื้อจีนนะ
อืม ไป บ่ได้
บ่ได้มันบ่
ทุกคนหลังจากที่ไปซื้อเสื้อใหม่เมื่อวานนี้เนาะแล้วก็แบบบ่ได้เสื้อใหม่ที่ถูกใจแล้วก็บ่มีเสื้อใหม่ที่แบบแม่จันมักแล้วก็เลยแบบบ่ได้ซื้อเนาะแต่ว่ามาแล้วอันอีแม่ว่าอีแม่มีเสื้อผืนหนึ่งที่อีแม่ซื้อแต่โดนแล้วแต่ยังบ่ได้นุ่งก็คือน่าจะนุ่งผืนนี้เนาะไปดองมื้อดองและ น้องอูก็ได้แค่สิ้นผืนเดียวเนาะสิ้นแล้วก็แพรเสื้อเนาะรวมๆกันก็ราคาประมาณ140,000แหละสิ้นกับแพรเสื้อนะแต่ว่ายังบ่ได้ไปตัดเทื่อเนาะเพราะตอนนี้รอท่าแพรสิ้นเนาะแพรเสื้อเนาะรอท่าแพรเสื้อมานี่ก็คือเสื้อที่แม่จันจะนุ่งเนาะ อันนี้เป็นสีแดงที่แม่จันซื้อที่โดนแต่เราบ่ได้นุ่งเนาะประมาณนี้เนาะ นี่ สีแดงเจิดขนาด กะ มีแค่นั้นเนาะทุกคนเนาะก็คือ อีหยังว่าเป็นเสื้ออัน เป็นผ้าสิ้นหรือผ้าสิ้นใหม่ที่น้องอูซื้อนะมันเป็นไหมทิพย์มันเป็นของไหมทิพย์ไทยนะที่จะเอามาตัดเป็นชุดนะราคามันก็บ่แพงราคามันก็ธรรมดากะพอใส่ได้เนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย